สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับก็ตอนนี้กระแสคันตี pop light pop นี่มาแรงมากเลยนะครับก็ ทางร้านจัดมาให้นะครับตอนนี้เป็นล็อต2แล้วนะครับกับเจ้า Pioneer นะครับ DogToothLight นะครับนี่สีทองดำนะครับหล่อๆนะตัวนี้ก็ล็อตแรกได้มาแต่ PE 3นะครับหมดไปแล้วตอนนี้ล็อต2นะครับผมตาม PE 4มาให้นะครับเพราะว่ามีลูกค้าทางฝั่งภูเก็ตแล้วก็ฝั่งพวก ทางด้านที่ออกอันดามันนะครับเขาอยากได้ weight ใหญ่หน่อยผมก็เลยตาม weight PE 4มาให้นะครับ แล้วก็คนที่ไปหลักแก๊สนะครับถ้าตีเหยื่อป๊อปตัวใหญ่ก็แนะนำให้ซื้อ PE 4นะครับนะ เดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวอันนี้ผมให้ดูความสวยนิดนึงนะครับ นี่เข้ามาแล้วครับน้ำหนักเบาครับไกด์ฟูจิแล้วก็ราคาไม่แพงครับ receipt เป็นฟูจิเหมือนกันทั้งคู่นะครับ นี่ผมไล่ให้ดูความสวย P3 P4 ต่างกันนิดเดียวครับนี่ตรงหัวตรงนี้นะครับแค่นี้แหละนอกนั้นก็เหมือนกันแล้วก็ receipt receipt เบอร์ PE4 ก็จะใหญ่กว่าเบอร์หนึ่งนะครับเพราะว่าเขาน่าจะออกแบบมาให้เราใส่รอกสักเบอร์ 5,000 กับเบอร์ 6,000 นะครับส่วน PE3 เนี่ยก็จะใส่เบอร์ 3,000 กับเบอร์ 4,000 ใส่ 5,000 ก็ได้ครับนะแต่อย่าให้เกิน 5,000 แล้วกันนะครับสำหรับ PE3 นะครับเดี๋ยวมันจะดูไม่ค่อยสวย นี่ก็ไล่ให้ดูความสวยกันไปเลยนะครับ ไกด์ซิกทรงเคนะครับข้างล่างเป็น3ขา นะข้างล่างเป็นไกด์3ขานะครับเป็นไกด์ฟูจินะครับ ไล่ขึ้นไปจนถึงท่อนบนเลยนะครับจนถึงปลายนะครับปลายก็ใส่เป็น top ฟูจิอย่างดีมาให้นะครับใช้งานได้เลยก็เอาเป็นว่าไปถึงก็ตีอย่างเดียวพอครับที่เหลือก็ปาไปหาเอาเอง นะครับมาเดี๋ยวผมอ่านสเปคคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับตัวนี้นี่เป็นแบรนด์สิงคโปร์นะครับถือว่าเป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งของทางสิงคโปร์เลยนะครับเป็นคันตีป๊อปนะเมืองนอกเขาก็ cast อินซีครับ นะอินซีวาฮูสละสากอย่างเงี้ยนะครับกระมงนะครับ dogtooth ได้หมดนะครับ P3 นะครับความยาว7ฟุต3 2ท่อนก็คือ7ฟุต3ต่อโคนนะครับ weight 15-40 นะครับ max drag นะครับหรือยกลูกตุ้มเนี่ยได้ถึง18กิโลผมว่าพอแล้วนะน่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับแล้วก็ตีเหยื่อหนักสุดได้60กรัมนะครับ PE 3ถ้าแนะนำสายที่ใส่ก็ 1.5 จนถึง3นะครับจะสวยมากสำหรับชุดนี้นะครับเพราะส่วนมากลูกค้าใช้เหยื่อ cast อินซีก็อยู่ประมาณ40กรัมนะครับ35ถึง40อยู่ประมาณนี้แล้วก็พวกเหยื่อป๊อปก็คงจะอยู่ประมาณสัก40ถึง50กรัมนะครับสำหรับชุดนี้นะครับสวยมากนะครับใครที่อยู่ทางฝั่งอ่าวไทยนะครับประจวบ ชุมพรระนองที่ไม่ได้ออกไกลมากนะครับตกปลาไซส์ไม่เกิน10กิโลอย่างนี้ก็ใช้ PE3 นะครับจะสนุกกว่า นะครับ ส่วนใครนะครับที่เป็นพวกสายลุยสายโหดนะครับตีชอบตีเหยื่อใหญ่ๆนะครับหรือว่าตั้งใจจะไปตกพวกกระมงพร้าวไซส์ใหญ่นะครับ dogtooth นะครับนะทูน่าหรือว่าพวกวาฮูอินซีไซส์ใหญ่ก็จัด PE4 ได้นะครับ ตัว PE4 นะครับความยาว7ฟุต6 2ท่อนนะครับ weight 15 50นะ15 50นะครับจะแข็งขึ้นนะครับ max เขาอยู่ที่22กิโลนะครับโอ้โหถ้าเจอกระมง22กิโลนี่ก็สุดๆแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ไซส์10นี่ก็ค่อนข้างจะหายากแล้ว นะครับตีเหยื่อได้หนักสุด80กรัมซึ่งถ้าถามผมว่ามันเพียงพออยู่แล้วละครับคงไม่มีใครตีเหยื่อแบบ100กรัมอยู่แล้วนะครับสำหรับคันสไตล์นี้นะครับ PE ก็ PE 4 สายที่ผมแนะนำน่าจะอยู่ประมาณ PE 2ถึง PE 4นะครับอันนี้เลือกให้เข้ากับการใช้งานแล้วก็สภาพหมายบางคนไปวนตีรอบเกาะรอบปะการังนะครับก็แนะนำให้ใส่ PE ใหญ่หน่อย นะครับบางคนตกตามแบบ พวกหมายโล่งนะครับเป็นแนวโขดหินเล็กน้อยแล้วก็เป็นพวกพื้นทรายจะใส่ PE เล็กๆเพื่อตีไกลๆก็สามารถใส่ได้นะอันนี้มันก็ไป adapt ให้เข้ากับการใช้งานของเรานะครับสเปคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็น blank กาไฟนะครับ blank กาไฟนะครับ นะ X Cross นี่เดี๋ยวผมไล่ให้ดูตรงนี้เลย นี่เห็นไหมครับ blank เขาเป็น X Cross ทั้งเส้นนะครับ blank เป็น X Cross ทั้งเส้นนะครับเพิ่มพลังงัดแล้วก็เพิ่มแรงสปริงตัวในการตีเหยื่อ ฉะนั้นหายห่วงครับไซส์ใหญ่ไซส์10นะครับไซส์10ไซส์20ขอให้กินแล้วกันครับขออย่างเดียวขอให้กินนะครับ กินไม่กลัวเลยกลัวมันไม่ยอมกินเนี่ยแหละครับเบื่อตรงนี้นะครับก็ฝากคันตีป๊อปราคาแบบ safe safe ไว้อีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้า Pioneer DogToothLight นะครับ ตัวนี้นี่ผมว่า หลายคนต้องรู้จักดีนะครับยิ่งเป็นสายตีป๊อปหรือว่ามือชายฝั่งเนี่ยน่าจะต้องเคยเห็นตัวนี้ค่าหน้าค่าตากันมานานพอสมควร ก็ใครที่มองหาพวกคันเรียวโกะพวก Walking Man 4-5 พันลองมาดูตัวนี้นะครับผมว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากกว่า แล้วก็ได้เซ็ตไกด์ฟูจิทั้งชุดเลยครับ นะ P3 ครับ P3 2,590 บาทนะครับ P3 2,590 บาท ส่วน P4 นะครับ 2,690 บาทนะครับแพงขึ้นมา100 บาทแค่นั้นเอง นะครับ ก็เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของทางสิงคโปร์ครับนี่เรียกว่าสุดๆครับสุดๆตัวนี้นะครับ 2590 กับ 2690 นะครับค่าส่ง EMS 200 บาทเท่านั้นนะครับ200 บาทนะครับจะซื้อ PE3 1 คัน PE4 1 คันก็ได้นะครับค่าส่งก็200 บาท นะครับแต่ถ้าซื้อ10 คันมีนะครับมายกแก๊งเลยทางภูเก็ตนะครับซื้อ10 คันนะครับเรียกว่าใช้ทั้งแก๊ง ผมขอคิด400แล้วกันนะก็บวกค่าส่งไปอีกหน่อยนึงนะครับอ่ะโอเค งั้นลาไปก่อนนะครับ ลืมใครที่ดูมาจากทางช่อง YouTube นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมจะฝากลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่าง นะใครที่ มองหาคัน cast ชายฝั่งคันตีป๊อปนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ บางคนปีนึงออก 2 ครั้งจะไปซื้อคันละ 6-7 พัน10,000ก็ยังไงอยู่ใช่ไหมครับ ก็จัดตัวนี้ได้ 2,000 กว่าบาทนะครับ พร้อมใช้งานลุยๆครับ แล้วก็สเปคค่อนข้างดี ตัวนี้นี่ลูกค้าสายสวายแข่งผมนี่เรียกว่ารักเลยนะครับ ตัว P3 เนี่ยเขาเอาไปแข่งสวายกันครับ ปลายมันเด้ง power lift มันเยอะ และข้อสำคัญมันตีโคตรไกลนะครับตัวนี้นะอ่ะโอเค ฝากไว้ท้ายคลิปเท่านี้นะครับ ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท 85 ได้เลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ